จะต้องสงสัยผม และระดับการเฝ้าระวังตัวผมจะสูงขึ้นอีกมาก ผมรู้ว่าถ้าเลื่อยมาไม่ถึงผมทุกอย่างจะล้มเหลวหมด
มีคนมา
เจ้าหน้าโทษนั่นไม่รู้เลยว่าจะมีหนังสือส่งมาให้เขา ไม่รู้อีกด้วยว่ามีเลื่อยมืออยู่ในหนังสือนั่น
วินนี่
เอา
ฉันไม่รู้เลยว่านายเป็นพวกนักคิดกับเขา
จริยธรรมยุคใหม่หรือเปล่า
ผมรู้ว่าถ้าหนังสือนั่นมาไม่ถึงผม ไม่มีวันได้ออกไปแน่
แล้วใครส่งมาล่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ อ่านไปเถอะ
ผมต้องไม่ให้ใครรู้ถึงแผน ต้องทำตัวตามปกติ และเมื่อหนังสือส่งมาผมก็รออยู่อาทิตย์กว่าๆผมพยายามจะเอาหนังสือนั่นมาให้ได้ วินนี่ ขอยืมหนังสือที่ได้มาอ่านหน่อยสิ มอลลี่หยิบมาให้ผม ผมต้องเอาเลื่อยออกมาให้ได้เร็วที่สุด ซ่อนไว้และทำลายหลักฐาน นี่ไง ผมไม่รู้ว่าเป็นการจัดฉากของตำรวจที่จะยึดเลื่อยผมไปหรือเปล่า ผมต้องการให้แน่ใจว่าจะไม่ให้ถูกจับได้แม้แต่นิดเดียว เมื่อผมได้เลื่อยมาแล้ว ผมกังวลพร้อมๆกับตื่นเต้นนิดหน่อย ผมไม่รู้ว่าแผนจะสำเร็จหรือเปล่านะ ผมรออยู่เฉยๆเพื่อให้แน่ใจว่านี่ไม่ใช่การจัดฉากให้ตำรวจมาจับผมได้ ผมดูโครงสร้างของอาคารและเห็นระบบท่อระบายอากาศอยู่ด้านข้างของอาคารตอนที่ถูกส่งตัวเข้ามาที่นี่ ผมสังเกตหลังคา คิดว่าถ้าผมตัดเพดานขึ้นไปที่หลังคา น่าจะออกไปทางท่อระบายอากาศได้นะ ผมลองเลื่อยเพดานเหล็กด้านบน เสียงเลื่อยมันดังมาก
เสียงบ้าอะไรขุดหาน้ำมันอยู่ไง อยู่คนเดียวหรือเปล่า ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าหนีไปแล้วอะฮะ
มีนักโทษ18 คนอยู่ล้อมรอบผม อย่างน้อย14 คนก็เป็นพวกปากโป้งที่คอยรายงานเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ลดโทษ ผมคิดว่าทางเดียวที่จะเลื่อยเพดานนี้ได้ก็คือทำตอนที่มีเสียงดังมากๆผมต้องให้พวกนี้ทำเสียงดังๆเพื่อกลบเสียงของผม ผมต้องเบี่ยงเบนความสนใจพวกนี้ พวกนี้เป็นพวกขี้เบื่ออยู่แล้ว ผมต้องทำอะไรก็ได้พวกเขาสนุก วิกเตอร์ นายลองพูดอะไรหน่อยสิ
ไอ้ควันเต้จะมีอะไรใหม่ให้นายด้วยเพิ่งเขียนเสร็จสดๆร้อนๆเลยเพื่อน
ผมให้พวกนั้นร้องเพลงแรปกัน
Let me loose. You're on your own. Try to take my throne. I climb mad when I ride.
ไม่ใช่นะร้องผิดคีย์แล้วซีเจนายแรปให้ฟังหน่อยสิ อานะ
Harmonized tones, mine's gone ballistic.
พวกนั้นตะโกนแหกปากพร้อมกัน แล้วก็ร้องดังขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้คนอื่นได้ยิน ยิ่งดังมากเท่าไหร่ก็ยิ่งกลบเสียงเลื่อยของผมได้มากเท่านั้น ผมทำให้พวกนั้นแรปแข่งกัน เหมือนกับผมเป็นดีเจแรปอะไรทำนองนั้น ผมรู้ว่าจะใช้เวลาประมาณ5 วันค่อยๆขุดเพดานเพื่อเจาะให้มันทะลุและในที่สุดผมก็ทำสำเร็จ ตอนนั้นผมตื่นเต้นมาก ผมเอาสบู่กับยาสีฟันมาผสมกันเป็นกาวยาแนวเพื่อปิดรอยเลื่อยบนเพดาน ใช้เวลานานเหมือนกันครับ กว่าจะได้ส่วนผสมที่ถูกต้องที่ใช้งานได้จริง ตราบเท่าที่ผมคอยฟังออดที่ดังอยู่ด้านนอกผมก็รู้ว่าผมกำลังซ่อนตัวจากกล้องอยู่ ผมเริ่มตอนตี 2ถึงตี 4ในตอนเช้า เมื่อพวกนั้นเงียบลง ผมก็ต้องทำให้ช้าลงเหมือนกัน ใน1 ชั่วโมงผมทำได้ทีละหน่อยเท่านั้นแต่ผมคิดว่ามันก็ยังดีกว่านั่งนอนๆแล้วโดยที่ไม่ยอมทำอะไรนะ หลังจากพยายามเลื่อยมา3 สัปดาห์ผมก็ทำสำเร็จ ชิ้นเพดานอยู่ในมือผมแล้ว และผมก็ตื่นเต้นมากเพราะรู้ว่าอิสรภาพใกล้จะมาถึงแล้ว อิสรภาพที่อยู่อีกฝั่งนั่น ผมได้ยินผู้คุมเดินใกล้เข้ามา แต่ผมก็ไม่สามารถจะเอาชิ้นเพดานนั่นใส่กลับเข้าไปใหม่ ผมสติแตกมากเลยตอนนั้น ผมวิ่งไปที่ประตูเพื่อเอาตัวบังเอาไว้ ผมยืนเอาตัวบังตรงช่องมองนั่นเขาก็เลยไม่เห็นรูที่เพดาน ผมตั้งใจจะทำทุกอย่างที่ทำได้ ผมทุ่มสุดตัวเพื่อให้ได้เป็นอิสระจากที่นี่ เมื่อผมยื่นหัวขึ้นไปข้างบนมันมืดมากไม่มีแสงเลย ยกเว้นแสงที่ส่องมาจากห้องผมเอง ผมต้องการดูว่ามีที่พอใช้ผมคลานไปมาหรือเปล่าบนนั้น ผมรู้ว่าถ้าบนนั้นเรียกผมและถ้าห้องขังยังดูว่างอยู่ผมก็มีเวลานิดหน่อยเพราะว่าเขาจะคิดว่าผมกำลังใช้ห้องน้ำอยู่ ผมหวังว่าเมื่อเปิดช่องที่เพดานได้ ผมจะเห็นแสงแดดหรือว่าแสงอะไรส่องเข้ามาบ้าง แต่ว่าเมื่อขึ้นไปแล้วเรามองหาไปมาผมก็ไม่เห็นอะไรเลย
มีคนมา
ผมผิดหวังมากที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางออกจากใต้เพดานนั่น ผมทำมาตลอด3 อาทิตย์ และผมก็โชคดีพอที่จะหายตัวไปโดยพวกนั้นไม่รู้ว่าผมกำลังเลื่อยเพดานนี้ มันเหมือนกับทุ่มสุดตัวแล้ว ทำให้ผมรู้สึกแย่เหมือนโลกกำลังจะสลาย แต่ก็เหมือนกับมีบางอย่างบอกผมว่าถ้านายมาไกลขนาดนี้แล้วน่าจะต้องสู้ต่อนะ ความแตกต่างของผมกับคนทั่วไปก็คือว่า ผมไม่คิดว่าจะไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะ ผมเชื่อว่าถ้าคุณต้องการอะไรมันก็อยู่ที่ว่าคุณจะยอมสละอะไรเพื่อได้มันมากันแน่ ผมยอมสละชีวิตได้ ดังนั้น ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้ ผมคิดว่าช่องระบายอากาศที่ผมเห็นตอนที่มาที่คุกนี่ มันจะต้องมีทางออกไปแน่ๆ ไม่แน่ว่าข้างบนห้องขังนี้อาจจะมีอีกชั้นหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นช่องระบายอากาศแน่ๆ ผมไม่ต้องการจะใช้แค่เสียงออด3 ครั้งอีกแล้วนะ ผู้คุมเดินมาทุกๆ30 นาที ผมตั้งตัวเลขในใจเอาไว้25และค่อยๆนับทีละวินาที1 2 3 4ผมขึ้นไปบนหลังคาแล้วก็ทุบๆด้านบน ผมสังเกตว่าที่ผมอยู่ไม่ใช่ด้านบนของหลังคาจริงๆผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรด้านบนนี่อีก มีบางอย่างอยู่ด้านบนผมก็เลยค่อยๆสกัดมันออกมา และก่อนที่ผมจะรู้ตัวผมก็เจาะมันเป็นรูแล้ว ผมแปลกใจที่ได้กลิ่นอากาศ พอลองมองขึ้นไป ผมก็เห็นแสงเรืองๆอยู่อีกด้าน ผมบอกตัวเองว่านี่แหละที่ผมต้องการ แล้วผมก็รู้สึกเหมือนกับว่ามีใยแก้วหลุดออกมาข้างล่างอีก ผมเริ่มตื่นเต้นนิดหน่อย เลยทำให้ช่องผ่านใหญ่ขึ้น ผมเอาหัวขึ้นไปได้ แล้วมันก็อยู่ที่นั่น ผมมองเห็นแสงแล้ว นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ ผมรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นอิสระแล้ว ผมมีความสุขมากเลย มากจริงๆ แสงนั้นทำให้ผมคิดว่านี่แหละคือท่อที่ผมมองหาอยู่ และที่กั้นระหว่างตัวผมกับอิสรภาพ คือชิ้นเหล็กไม่กี่ชิ้นที่ผมสามารถเลื่อยทิ้งได้ในเวลาไม่กี่วินาที
คอนเต้อยู่ไหนอะ คอนเต้
ผมไม่ได้ยินเสียงออดครั้งแรกเพราะว่าผมอยู่